โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 308 คน ครูและบุคลากรจำนวน 55 คน โดยนำการศึกษาแบบสองภาษาตามแนวการศึกษาวอลดอร์ฟมาจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนได้มีการพัฒนาคุณภาพและศักยภาพของตนเองได้เป็นอย่างดี โรงเรียนยังเน้นถึงความสำคัญของการศึกษาสำหรับเด็กหูหนวก ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์ชีวิตต่างๆให้กับนักเรียน อาทิเช่น กิจกรรมธรรมะ วันไหว้ครู วันแม่ วันห้องสมุด นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างดี ปลอดภัย และมีความสุข ระดับชั้นอนุบาลมีนักเรียนทั้งหมด 13 คน แบ่งเป็นผู้ชาย 5 คน และผู้หญิง 8 คน กิจกรรมการจัดประสบการณ์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ร้อยดอกไม้ วันจันทร์ปั้นขี้ผึ้ง วันอังคารระบายสีน้ำ วันพุธทำอาหาร วันพฤหัสบดีเย็บปักถักร้อย และวันศุกร์ทำความสะอาด จากนั้นเด็กๆได้รู้จักการแบ่งปัน และการมีน้ำใจ มีความอบอุ่นจากการเล่นอิสระ เด็กๆนำผ้าสีต่างๆมาแต่งตัวแสดงบทบาทสมมุติ เล่นตามจินตนาการได้อย่างมีความสุข จากนั้นรับประทานอาหารว่าง ทำกิจกรรมวงกลม เด็กๆได้ร้องเพลงภาษามือ เคารพธงชาติ ไหว้พระสวดมนต์ เชิญเทียนอธิษฐานจิต เด็กเกิดความสงบในจิตใจ เด็กได้เรียนรู้จากภาพวาดสื่อและเรื่องเล่าจากครู ทำให้เด็กๆได้คำศัพท์เพิ่มมากขึ้น เมื่อครูถามเด็กสามารถตอบคำศัพท์คำนั้นได้ จากนั้นครูพาเด็กเดินสำรวจบริเวณรอบๆโรงเรียน ดูธรรมชาติและเล่นเครื่องเล่นที่สนามกันอย่างสนุกสนาน การรับประทานอาหาร เด็กทานได้อย่างสุภาพเรียบร้อย ล้างจานด้วยตนเอง และอาบน้ำแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้า เด็กสนุกสนานกับนิทานก่อนนอน นอนหลับพักผ่อนอย่างสบาย เมื่อตื่นนอน เด็กๆ ได้จัดที่นอนของตนเอง และเปลี่ยนเสื้อผ้า ครูพาเด็กแสดงท่าทางเลียนแบบสัตว์ต่างๆ เด็กมีความสนุกสนานกันมากที่ได้ออกเสียงและทำได้ดี เด็กระดับอนุบาลทุกคนเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรมเคลื่อนไหวเพื่อการศึกษา ในตอนเช้า นักเรียนเดินไม้ กระโดดเชือก ครูและเด็กไหว้โอบกอดกัน จากนั้นทำกิจกรรมวงกลมร้องเพลง ไหว้พระสวดมนต์ และท่องบทกลอนเริ่มต้นวันก่อนเข้าสู่บทเรียน วิชาหลักการจัดการเรียนรู้มี 3 วิชา วิชาลีลาเส้น นักเรียนได้ฝึกเขียนเส้นตรง เส้นโค้ง และเส้นต่อเนื่อง ซึ่งเป็นพื้นฐานของการเขียน วิชาภาษาไทย เป็นการแนะนำตัวอักษร นักเรียนได้ฝึกเขียน ฝึกวาดภาพในกระดานดำก่อนบันทึกลงในสมุด และชื่นชมผลงาน ซึ่งนักเรียนสามารถเขียนได้และวาดภาพได้สวยงาม วิชาคณิตศาสตร์ ครูพานักเรียนเล่นเกมคณิตศาสตร์ และนักเรียนได้ฝึกคำนวณ โดยมีภาพให้ดู ครูเชื่อมโยงภาพมาที่โต๊ะนิทาน มีตัวนับประกอบ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจ เมื่อเล่านิทานเสร็จ ครูถามนักเรียนสามารถตอบครูได้ถูกต้อง แล้วบันทึกในสมุด และชื่นชมผลงาน เมื่อสอนเนื้อหาหมดแล้ว ครูกับนักเรียนจะช่วยกันทบทวนแบบย้อนกลับ จากนั้นครูเล่านิทาน และท่องบทกลอนจบบทเรียนหลัก ในช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมการทำอาหาร การระบายสีน้ำ การเรียนลูกเสือ ดนตรี งานปั้นขี้ผึ้ง งานถัก และทำความสะอาดห้องเรียน ครูกับนักเรียนช่วยกันทบทวนแบบย้อนกลับ และท่องบทกลอนสิ้นสุดวัน จากกระบวนการดังกล่าวจะเห็นได้ว่านักเรียนมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สติปัญญา และสังคมอย่างชัดเจน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูและนักเรียนร่วมทำกิจกรรมนอกห้องเรียน กระโดดเชือกเล่นเกมต่างๆ กิจกรรมในห้องเรียน นักเรียนร้องเพลงภาษามือ ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและฝึกจังหวะ ท่องบทกลอนประจำชั้น ไหว้พระสวดมนต์ และท่องบทกลอนเริ่มต้นวัน วิชาหลักที่เด็กได้เรียนรู้มี 3 วิชา วิชาลีลาเส้น นักเรียนสามารถเคลื่อนไหวนิ้วมือ สัมพันธ์กับสายตา นักเรียนเกิดความสงบนิ่ง และมีความสามัคคีจากการเดินเชือก สามารถเขียนเส้นในสมุดแบบฝึกหัดของตนเองได้สวยงามและเรียบร้อย วิชาคณิตศาสตร์ ครูทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนจากนิทานเรื่องคนแคระทั้งสี่ เกี่ยวกับเรื่องบวก ลบ คูณ หาร เด็กเรียนรู้เลขคู่เลขคี่ฝึกการนับผ่านการเคลื่อนไหวอย่างเป็นจังหวะ จากนิทานคนแคระ เด็กโต คุณยาย ยักษ์และพระราชา และกระโดดเส้นจำนวนตามจำนวน เด็กเข้าใจและสามารถวาดภาพลงสมุดได้อย่างสวยงาม และยังเรียนรู้การคำนวณผ่านการเล่าเรื่องจากครูหูหนวก ซึ่งทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว จากการใช้ตะกร้าสี ทำให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น วิชาภาษาไทย นักเรียนรู้จักตัวอักษรออ่าง และเรียนรู้การเพิ่มคำศัพท์ในตัวอักษร งองู กอไก่ ออ่าง สอเสือได้ผ่านการเล่านิทาน ครูให้นักเรียนฝึกวาดภาพ ฝึกเขียนตัวอักษร นักเรียนเขียนประโยคลงในสมุดแบบฝึกหัดของตนเองได้สวยงาม เมื่อเรียนเสร็จแล้ว ครูจะทบทวนบทเรียนแบบย้อนกลับ เล่านิทาน และพักดื่มนม ครูทบทวนคำศัพท์ต่างๆ หรือทบทวนบทเรียนวิชาลีลาเส้น การโยนถุงถั่วจะเชื่อมโยงวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทยที่ได้เรียนไปแล้ว ครูให้นักเรียนท่องบทกลอนสิ้นสุดบทเรียนหลักทุกวัน จากนั้นครูพานักเรียนรับประทานอาหาร ในช่วงบ่ายของแต่ละวัน ครูและนักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต งานปั้น งานฝีมือ ทำอาหารตามฤดูกาล วาดภาพระบายสี เรียนพละศึกษา การแสดง ลูกเสือ และท่องบทกลอนสิ้นสุดวัน ในทุกๆวัน นักเรียนเรียนอย่างตั้งใจและมีความสุขกันทุกคน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียน 8 คน ผู้ชาย 6 คน และผู้หญิง 2 คน กิจกรรมเคลื่อนไหวเพื่อการศึกษา กระโดดเชือก เดินเลข 8 บทเพลง บทกลอน สวดมนต์แผ่เมตตา เป่าขลุ่ย ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะมีผลกระตุ้นต่อสมองให้เตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้วิชาต่างๆต่อไป วิชาที่เรียนมี 4 วิชาคือ วิชาลีลาเส้น นักเรียนจะได้เรียนเส้นกระจกสี่ด้านเพิ่มเติม โดยเริ่มจากระดับพื้นฐานไปสู่ระดับที่ยากขึ้น วิชาวิทยาศาสตร์ เรียนเรื่องการเพาะปลูกข้าว นักเรียนได้ลงมือดำนาด้วยตนเอง และยังเรียนรู้การเจริญงอกงามของเมล็ดข้าว วิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนจะเรียนเรื่องเวลากลางวัน กลางคืน การจับเวลาจากนาฬิกาน้ำ การวัดโดยใช้ร่างกาย ใช้อุปกรณ์จากธรรมชาติ ใช้ไม้บรรทัด การชั่งตวง คำนวณออกแบบและสร้างบ้าน วิชาภาษาไทย ได้เรียนรู้จากการนำเสนอภาพสื่อ สนทนาเกี่ยวกับภาพ เล่าเรื่อง คำศัพท์ภาษามือ สะกดนิ้วมือ ฝึกอ่านออกเสียง กิจกรรมหลังจากเรียนวิชา นักเรียนจะพักดื่มนม รับประทานอาหารว่าง และทบทวนวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ลีลาเส้น กิจกรรมในช่วงบ่ายจะเรียนการเพิ่มคำศัพท์ภาษาไทยจากนิทาน 3 วัน จากนั้นก็จะเรียนกิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต มีงานถักตุ๊กตาแขนขายาว ทำสวน ปั้นขี้ผึ้ง พละศึกษา กระโดดเชือก ปั่นจักรยาน แสดงละคร วาดภาพระบายสีน้ำ ดนตรี ทำอาหาร